เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ โครงการนี้นะครับ วิวภูเขาสวยงามครับ วิวทุ่งกังหันลม บรรยากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ เป็นโครงการไฮแลนด์รีสอร์ทนะครับไฮแลนด์รีสอร์ทนะครับ อยู่เขาค้อครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เนื้อที่ 109 ตารางวาครับ อยู่ในหมู่บ้านไฮแลนด์รีสอร์ทนะครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลยครับ ตัวที่ดินพร้อมปลูกสร้างได้เลย ติดถนนนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ ได้วิวเขาใกล้ชิดภูเขาครับ แต่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ปลอดภัยหายห่วงทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะนะครับ วิวเขาวัดผาซ่อนแก้วครับ วิวกังหันลม แล้วก็มีลมโชยเย็นตลอดทั้งปีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศอยู่อาศัยก็ได้ครับ ไม่ไกลแหล่งความเจริญ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือซื้อเก็บเก็งกำไรในอนาคตก็เหมาะนะครับ แปลงนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ลืมบอกว่าราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทครับ